ปาฏิหาริย์สร้างได้ถ้าเรารู้วิธีการ ท่านนี้นี่คือ รับราชการนะครับอยู่ที่ จังหวัดเดียวกับผมนี่แหละ ครั้งที่แล้วตอนสัมมนา VIP 2 นะครับ ก็เดินทางมา บอกว่าอยากมาเจอโค้ชอยากมาเล่าผลลัพธ์นะครับ ถูกออกจากราชการ เพราะว่าค้ำประกัน นะครับ แล้วก็การที่จะได้กลับมารับราชการในครั้งหนึ่งมันก็เป็น เรื่องที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เราเรียนรู้กันมาในเรื่องของจิต เราก็จะพูดอยู่เสมอว่า เข้าสู่ความรู้สึกเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งมันก็ต้องฝึก ท่านมา อีกครั้งหนึ่งมาซ้ำ VIP ก็เลยถามว่า รอบ VIP 2 ที่มาเนี่ยหลังจากนั้นกลับไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เธอบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องบรรยากาศที่โรงแรมเชอราตันตอน VIP 2 เนี่ย เธอเห็นเพื่อนๆหลายคนที่แบบลุกขึ้นมาแล้วก็ แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันพลุ่งพล่านอยู่ข้างในนะครับ เธอจำเพื่อนคนหนึ่งได้ที่ทำธุรกิจไอติมนะครับอยู่ที่ สุพรรณบุรี VIP 3 นี่จัด 14 มกราคมนี้นะครับที่เชอราตันเหมือนเดิม เธอก็จำเพื่อนคนนี้ได้ว่า ลุกขึ้นมาแสดงความรู้สึก เธอก็ ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าความสำเร็จที่เธอสร้างเนี่ยเธอยังไม่เห็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบ มันถ่ายทอดออกมาจาก ความรู้สึกที่ทรงพลัง เป็นความมั่นใจเป็นความสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งตอนที่เธอจะสร้างโอกาสที่จะได้กลับไปรับราชการในครั้งหนึ่งเข้าสู่สนามพลังงานนี้เหมือนกัน แต่พอได้มาอยู่ในกลุ่มอภิจิตเนี่ย เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานที่มันแบบ มันแบบตะลึงอ่ะมันตะลึงอ่ะ และหลังจากนั้นเธอก็ติดตาม ชีวิตของเพื่อนๆที่ได้มา VIP 2 เธอพบว่าทุกคนที่แสดง อารมณ์ความรู้สึกที่ตอนจูนเนี่ยนะครับ ได้อย่างที่ปรารถนาทุกคน อย่างที่ขายไอติมก็ยอดขาย ระเบิดระเบ้อนะครับ ท่านหนึ่งที่เข้ามา VIP 2 ก่อนหน้านะกำลังคลำหาทางหาชีวิตที่อยากจะไป ตอนนี้ เป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มถั่วงอก เรียบร้อยแล้ว ลาออกจากงาน ทุกอย่างเร็วมากเพราะผมนั่งย้อนกลับไปดูวันนั้นจนถึงวันนี้มันผ่านมาแค่ 6-7 เดือนเอง ตอนแรกนึกว่าเป็นปีนะเพราะรุ่น2เนี่ยผ่านมาแค่ 6-7 เดือนเอง มันเหมือนกับว่าพอเราจับทิศจับทางถูก และได้พลังงานเกื้อหนุนนี่มันเร็วฮะแค่ปรับอะไรบางอย่างจากการฝึกนะครับคราวนี้ พอท่านเนี้ย เห็นเพื่อนๆเติบโต เธอก็เลยตัดสินใจว่า จะต้องมารอบ VIP 3 เพราะเธอบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องน่ะ เธอรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง แต่เธอไม่ได้แสดงออกมา ไม่ได้ปลดปล่อยมันออกมา คราวนี้ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยว VIP 3 เนี่ยมาแน่นอน และคนที่ประสบความสำเร็จ ความปรารถนาอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงมือทำมีแผนการ เธอก็เก็บเงินครับ เก็บเงินตั้งแต่ตอนนั้น 6-7 เดือน เก็บเงินเก็บเงินมา วันนี้ได้มา VIP 3 เมื่อกี้ส่งข้อความมาบอกว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่ง อยากจะบอกโค้ชก็คือว่าเธอตั้งใจเก็บเงินนะครับ 2 ก้อน ก้อนหนึ่งมา VIP 3 ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาโค้ชจูนจิตส่วนตัวกับผม ปรากฏว่าตอนที่เธอตัดสินใจมาลง VIP 3 14 มกราคมเนี้ย เธอได้สิทธิ์จูนจิตส่วนตัวกับผม เป็นแพ็กเกจนะครับ เป็นแพ็กเกจเข้าไปด้วยสำหรับที่จ่ายครั้งเดียวเต็มจำนวน เธอก็บอกมันว้าวมาก ผมอยากจะบอกพวกเราว่าการเตรียมตัวที่ดี เมื่อคุณไปฝันแบ่งซอยย่อยแล้วก็ทำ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 อย่างท่านเนี้ยเก็บเงินก็ได้ และตอนที่ได้ได้2เด้งเลย แกเมื่อกี้ก็ได้จูนส่วนตัวไป ผมก็เลยถามว่าตอนที่ได้กลับเข้าไปรับราชการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถูกออกเนื่องจากค้ำประกันไหนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งซิว่าได้กลับมาเข้ารับราชการได้อย่างไรทำอะไรบ้าง จะได้ไปเล่าต่อให้เพื่อนๆ เธอบอกว่าหลังจากที่ถูกให้ออกจากราชการมันดาวมาก เพราะว่าอาชีพที่เธอทำเนี่ยครูเนี่ยเป็นอาชีพที่เธอรักที่สุด คีย์อันที่หนึ่งความรักมาแล้ว ความรักมาแล้ว รักในสิ่งที่ทำแต่ก็ยังขึ้นอีกระดับหนึ่งไม่ถึง